พี่น้องบูมว่ามันสิตัดออกพะนะ ตัดให้มันโป่งใหม่พะนะมันเป็นต้นนั่นทุเรียนเทศพี่น้อง เจ้าหูจักบ่ มันสิเป็นหน่วยเป็นหนามออกมานะแต่ว่าทางในใหญ่เด้ใหญ่ก็มือหน่วยประมาณซ้ำมือพี่น้องหน่วยใหญ่ๆลี่ๆแล้วทางในมันสิเป็นแบบบักเขียบพี่น้องแต่ว่ารสชาติคือบักเขียบมันออก
แม่กิน
สมๆเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องออกหอมๆเนี่ย เขาเอิ้นว่าทุเรียนเทศนี่ ต้นนี้แหละเขามาจากของยาเถาที่เขาบอกจวบมันเฮ็ดบ้านแหละ ยาเถาก็เล่นเขาขุดออกบูมก็เลยไปเอามาปลูก
โลกมาเถอะวะ
นี่ใบคล้ายๆบักเขียบแหละพี่น้องแต่มันบักเขียบเด้ บูมว่ามันสิตัดให้มันโป่งไหมพะนะ มันตายบ่
ตายวัดเลยบ่เนี่ย
หืม
เนี่ย
ยากปะ
เนี่ย มันเป็นโรคสิวะ
ตัดออกตัว ข่อยมักมันนั่นมักหน่วยมันแหม่พี่น้องมันคือบักทุเรียนแหม่ ต้นนี่สีละใบก็จังสีละ เขาเอิ้นว่าต้นทุเรียนเทศพะนะ นี่
ต้นนี้มันตายวะ
มองว่าสิตัดให้มันโป่งไหมต้นนี้บ่ตายหรอกมั้ง ตัดออกเบิ่งตัวค่ะว่ามันตาย
ตายอ้อมต้นเลยวะสู
ตัดออกเด้อ แล้วก็รอติดตามตอนต่อไปมันดิงอกให้มันบ่ โอ้ยถอยมาเหยียบผักเจ้าของโอ้ยเหยียบผักบุ้ง ถ้าอยากก็ถ่ายคลิปไหล เรื่องนี้โอ้ยผักบุ้งข่อย อยากบ่ได้ถอนพี่น้อง เราก็สิได้เมียบ้านแล้วมื้อนี้ อยากก็บ่ได้ถอนโอ้ยเซเซ ก็สิแม่นผักกาดอันผักกาดดอกอะพี่น้องว่าท่านได้ให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนข่อยจังค่อยสิย้อนออก ทั้งห้อยตีนหมาคือเป็นหลุมเป็นบ่อผักบุ้ง อันนี้ต้นกล้วยสมพี่น้องมาจากป่าอย่าง สองต้น มีตั้งหาหกต้นพุ่นน่ะบูมันนั่นมันโลกตายไหม
นี่นะฟันดีกว่า นี่งานไง
ข้าเบิ่งผัก หมาก็เหยียบของข่อยดีดี เกิดเป็นย่อมเป็นย่อม นี่ก็ต้นบักเขียบจ้าพี่น้องนี่อันนี้บักเขียบว่าเป็นทุเรียนเทศดอก อันนี้บูมไปเอาไม้แล้วบักเขียบ สองต้นอยู่หม่องบ้านยาอยู่หม่องที่มันมีฝักเขา ย่าเถานี่อยู่หม่องทุ่งนานี่อันนี้ก็ บักเขียบอันนี้ผักแขวเลื่อย อันนี้ใบกะเพรา อันนี้ต้นบักเขียนั่นแหละที่มันนั่นมี หนอนกินน่ะตัวบักใหญ่สองตัวบักเขียมัน2 ปีแล้วบ่ต้นบักเขียนั่น หญ้าก็ท่านได้เสียอยู่พี่น้องอันนี้ก็ต้นนั้น ผักอีตู ผักอีตูเล่าว ท่านได้เสียหญ้าอยู่พุ่นเอามาแตะของหญ้าพุ่นละ มันติดตัด
ตายว่างเลย
ไปเบิ่งดิ โอ้ยเหยียบจนผักกะเพรา เมื่อคืนฝนตกพี่น้องมาเลยเปียกเลยจืดแหน่จักหน่อย คืนก็บ่ได้ไปป่ายางหรอกฝนตก อันนี้ก็ผักขาจ้านี่ห้อยบูมตัดให้มันงอกใหม่ ต้นนั้นก็เหลือแก่แด
ไปงอกวะเอาจะตาย
<laughs> ต้นนั้นก็แก่แดแล้วใบโล้นเบิดแล้วนั่น หญ้าหลายพี่น้อง บูมไว้ซื้อยาฆ่าหญ้ามาพ่นอยู่ พาพี่พาน้องเบิ่ง
เขียวกับลืบ
เขียวลืบพะนะ มันต้นมันตายแล้ว
อ๋อเหรอคือมียอด
จัก มันเป็นไปยังไง
ตายเบิดแล้ว
แบบมันคือยอดมันก็ขึ้นแท้น่ะ พี่น้องเดี๋ยวสิ เบิ่งตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
เหนียววะ